สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะไปไหนแซนต้า ท่ามกลางรถติด
มันก็มีที่เดียวที่จะไปคือโรงเรียนไง โรงเรียนนี่คือโรงเรียน
โรงเรียนของเราน่าอยู่ โรงเรียนอะไร
อ้าวไม่ต้องพูดชื่อเราคน บัดดี้แต่ใส่กองอาชาติ บางทีพ่ออาจจะต้องเสียเงินกับบัดดี้ไฟเพิ่มแล้วนะพ่อ
อะไร
นะผมว่าจะซื้อเล็กตัวเองเล่นไง
บัดดี้ไฟเป็นเด็กอีกอันหนึ่งเหรอ
ใช่เป็นอีกการ์ดเกมหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง
แต่กติกาเหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน ถ้าเหมือนกันเขาจะแยกการ์ดเกมทำไม อย่าง Magic World ไง Magic World เมื่อวานก็ไปตกวาคีแล้ว ไม่อยากจะโม้ อันนี้เอามาโรงเรียนด้วย เดี๋ยวเอามาตบในชมรมเลย แล้วก็ กระดาษยับ แล้วก็อะไรไม่ค่อยมีอะไรจะเล่าเลยไม่ค่อยมีอะไรช่วงน่าสนใจเลย
เราถึงชมรมของแซนต้าเลยเนาะชมรมอะไรนะ
ชมรมแวนการ์ดไงแวนการ์ด
มีสมาจดทะเบียนยังจดทะเบียนชมรมยัง
จดแล้วถ้ามันจดมันได้สร้างมันต้องจดก่อนสร้างไม่ใช่สร้างก่อนค่อยจด
อ๋อ มีที่อยู่แล้วเหรอ
ใช่มีที่อยู่แล้ว แล้วก็อะไรวะ
สมาชิกกี่คนแหละ
มี10 คน10 คนพอดีเลยต้องสร้างใช้10สร้าง10
อ๋อ
ผมจะพูดอะไรไปแล้วผมลืม ตาเสือดาว ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว คีย์เวิร์ดเด้อ ฝ่ายการตลาดที่แข็งแกร่ง เอ้ยเขาประท้วงกันที่ไหนนะวะที่ธรรมศาสตร์อะไรที่ไหน
ธรรมศาสตร์ในเมืองนู่น แถวสนามหลวงนู่น
อ๋อ ถ้าพระจันทร์นี่อยู่ในเมืองเหรอ
ใช่ติดกับเจ้าพระยาลูก ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ที่โรงเรียนเขามีกิจกรรมอะไร
อืม
กิจกรรมที่โรงเรียนมี หรือว่าช่วงนี้ก็เรียนไปก่อน
กิจกรรม ไม่รู้
ช่วงหยุดส่งงานเสร็จหมดยังอ่ะลูก
ไม่อยาก
เหลืออะไร
เหลือคอมเนี่ยทำเสร็จแล้วกำลังจะส่งเหลือ PS อะรอเรียนก่อนค่อยทำ ไม่เรียนก็ไม่ทำ
PS คืออะไร
สังคม
อ๋อสังคม ย่อมาจากอะไร PS
People and Society มั้งไม่รู้ดิ
อืม
ผมก็เลยมา ออนไลน์คอร์ส
อ่ะจะถึงโรงเรียนแล้ว
อือฮึ
ลา ลุงลุงป้าป้าไปโรงเรียนแล้วลูก
สวัสดีครับ
ฝากช่องด้วยสิลูก
มาเอา อย่ากดไลค์ Subscribe ครับขอบคุณครับ มันเช้ามากๆเลยนะ พ่อแม่จะพูดนะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีดีๆลูก
สวัสดีครับ